สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกราตรีนะคะสวยๆง่ายๆเลยนะ นี่นะคะนี่นะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เก้าสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว ยี่สิบแปดเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้น และริบบิ้นเบอร์สองนะคะขนาดความยาว สี่สิบแปดเซนติเมตรค่ะจำนวนสองเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาว เก้าสิบเซนติเมตรนะคะ นี่นะเราจะพับริบบิ้นเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรค่ะแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ นี่ค่ะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ นะเส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะเส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะอ้าออกค่ะรวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นะคะเราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะเอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้แบบนี้นะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะเราจะเหลือริบบิ้นนะคะสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สาม นี่ค่ะรวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะดึงเข้ามา นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ พาดข้ามห้าเส้นค่ะ นี่ค่ะ จับพาดข้ามห้าเส้นมา พาดข้ามห้าเส้นค่ะ ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ ห้าเส้นสุดท้ายนี่นะ จะเอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมา นี่ค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งนี้ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ เส้นถัดมา จับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับพาดมานะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่ห้าค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงไล่ทีละเส้นไป นะคะ ดึงไล่ทีละเส้นนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะ แล้วก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะ นี่ค่ะ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ นะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะ ต่อมานะคะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว ยี่สิบแปด เซนติเมตรค่ะ จำนวน แปด เส้นที่เราตัดเตรียมไว้นี่ค่ะ สอดเข้าไป นี่นะ สอดเข้าไปเลยนะคะ ดูปลายริบบิ้นนะ เวลาเราสอดนะคะ ให้ปลายริบบิ้นเสมอกันนะคะ จับปลายทั้งสองสีให้เสมอกันค่ะ เวลาเราสอดนะคะ มันจะได้สอดได้ง่ายๆนะ นี่ค่ะ พอสอดเสร็จแล้วนะเราจะดูนะคะว่าปลายริบบิ้นเราเสมอกันไหมคะ นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ถ้าเพื่อนๆนะคะจะให้ง่ายนะเราจะต้องตัดปลายริบบิ้นนะคะให้เสมอกัน เสร็จแล้วเราก็พับมาด้านนี้ค่ะ คว่ำลงมาพับลงมาด้านนี้นะคะแล้วก็บิดคว่ำแบบนี้ค่ะ คว่ำเป็นกรวยแบบนี้นะคะจับปลายริบบิ้นนะสอดลงไปในตรงนี้ นะคะ นะคะ จะได้แบบนี้นะ เส้นถัดมานะคะ พับมาด้านหลัง พับลงมาค่ะ บิดคว่ำแบบนี้ นะคะจากปลายริบบิ้นนะ แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นะคะแล้วค่อยๆดึงลงมา จับหมุนนะคะค่อยๆดึงลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะ นะ นะคะ แล้วก็จับริบบิ้นขึ้นมา จับขึ้นด้านบนค่ะ นี่นะคะ ม้วนลงมาแบบนี้ สอดล็อกลงไปในรูนี้ นี่ค่ะ ล็อกลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พับนะคะ พับสอดกลับขึ้นด้านบนนะคะ ทั้งคู่เลยนะ พับสอดกลับขึ้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ ก็จับริบบิ้นมา ด้านนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ นะคะ พับขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็พับลงแบบนี้ สอดรูนี้ค่ะ นี่ค่ะ จับมาด้านนี้ พับลงมาแบบนี้ค่ะ สอดลงไป นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะพอเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนนะคะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะทุกเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ เราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบแปด เซนติเมตรนะคะ จำนวนสองเส้นนะ ที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ สอดขึ้นไปแบบนี้ เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ค่ะ พับมาด้านนี้ค่ะ บิดเป็นกลวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้กลับขึ้นไป นี่ค่ะ นี้นะคะ เพื่อนๆตัดมาห้าสิบเลยก็ได้นะคะ จะได้พอดีนะ จะได้ไม่เหลือน้อยเกินไปนะคะ อันนี้อยู่ที่เราดึงด้วยนะคะ ว่าดึงแน่นดึงไม่แน่นนะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้ขึ้นไป นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ คลี่ออกนะคะคลี่ออกให้สวยงามนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกราตรีนะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ